กำหนดทิศทางของราคาทองคำจริงๆแล้วตอนนี้ตีขึ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วสองสามแล้วไป
จะไปชนที่ ที พี
ไปแล้วไปไหมไปไหมไอ้ไหนนึงลูกไอ้เขียวหน่อย
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น uptrend อันนี้คือแบบไม่ได้ใช้เครื่องมือ นะครับ ในทฤษฎีดาวเนี่ยเขาบอกเอาไว้ ยก low ขึ้น ยก high ขึ้นนะครับ เราเริ่มจับตาดูแล้วว่าท่านจะได้ครับแต่ท่านจะได้แค่นี้ และที่เหลือก็จะพาท่านทัวร์ลงไปข้างล่างอีก
เรียนแคมป์โค้ชตินเทรดสั้นขั้นเทพเป็นยังไงบ้างคะ
ผมได้ความรู้มากเลยครับ จากโค้ชเมธผมหามานานแล้วตัวที่คนที่จะสอน Fibo เนี่ยผมหามาหนึ่งปีแล้ว
อืม
วันนี้ get มากเลยครับ คือได้ความรู้มากๆครับ
ปลื้มใจโค้ชเนตรใช่ไหมคะที่สอนในเรื่องของกองทุนแล้วก็ Fibo ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
ใช่ครับ ครับ เข้าใจเข้าใจมาก get เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เข้าใจว่า เออ การตีขึ้นตีลงการ buy sell เนี่ย จุดสำคัญสามสิบแปดจุดสอง เจ็ดสิบจุดห้าเนี่ย
ค่ะ
เออเราต้องใช้ยังไงมั่ง
อืมค่ะ
แล้วก็การการที่จะเสี่ยงจุดห้าสิบห้าสิบอ่ะ เราจะ buy จะ sell เนี่ย อ่า จุดนั้นเราก็ต้องรอไว้ก่อนคือโคนไว้ก่อืนไง
อ ม
อ่า การขยับศูนย์ขยับร้อยของ Fibo
ค่ะ
อ่า วันนี้ได้ความรู้ดีกว่า YouTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ยกนิ้วให้ครับ
ถ้าเกิดราคามีการไป test ที่แนวต้านหรือแนวรับสำคัญนะคะณตอนนั้นอ่ะมันเป็นจุดที่มันบอกได้ว่าราคาจะไปในทิศทางไหนต่อ
กำหนดทิศทางของราคาทองคำจริงๆแล้วตอนนี้ตีขึ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วสองสามแล้วไป
จะไปชนที่ ที พี
ไปแล้วไปไหมไปไหมไอ้ไหนนึงลูกไอ้เขียวหน่อย
ผมจะรักษาคุณภาพอย่างนี้ไว้ให้พี่ๆทุกคนนะครับทำกำไรทุกวันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกผมนะครับ
เทรดเดอร์ขั้นเทพค่ะจะมีงาน อีกเดือนกันยายนวันที่หนึ่งวันที่สองนะคะ
อีกที
แล้วก็มาพบกันที่นี่เลย